แต่งหน้าเบอร์นี้จะล้างยากเบอร์ไหนกันเนี่ย ต้องใช้สำลีกี่แผ่นอะกว่าจะเช็ดหมด แบบนั้นก็แสบหน้ากันพอดีค่ะสำลีอ่ะไม่ต้องค่ะ แค่มีตัวนี้ตัวเดียวก็จบเลยค่ะ Apricot Cleansing Balm สาม step ง่ายๆ สู่หน้าสะอาดเกลี้ยง ปาดเดียวจบไม่ง้อสำลี
step ต่อมาใช้นิ้วกลางและนิ้วนางนวดวนให้ทั่ว สามถึงห้า นาที อ่อนโยนจนนวดบริเวณรอบดวงตาได้ด้วยล่ะค่ะ มีส่วนผสมมาจากน้ำมันทั้งหมด หก ชนิดนำเข้าจากอังกฤษ ฝรั่งเศส และเยอรมันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแอปริคอต น้ำมันเปลือกส้ม เราจะได้กลิ่นส้มหอมอ่อนๆฟินมาก แต่ยังมีน้ำมันมะพร้าว น้ำมัน sweet almond น้ำมันมะกอก น้ำมันอะโวคาโด เพราะแสงแดดอาจก่อให้เกิดการอุดตันบนใบหน้า และสำลีอาจจะทำให้รูขุมขนกว้างและเกิดริ้วรอยได้ cleansing ตัวนี้ก็เลยถูกเรียกว่า cleansing หน้าเด็กลดสิว เด็กน้อยที่แต่งหน้าก็สามารถใช้ตัวนี้ล้างหน้าได้นะคะ ปลอดภัยเพราะเป็นน้ำมันจากธรรมชาติทั้งหมดเลยเลิศมาก นวดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบล้างออกนะคะ ให้เราเอามือจุ่มน้ำแล้วนวดต่อค่ะ มันจะแตกตัวเป็นน้ำนม ช่วยบำรุงผิวเราให้ชุ่มชื่น ให้เนียนให้นุ่ม ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้า เป็น ทู in วัน ทั้งทำความสะอาดและบำรุงในหนึ่งเดียว และการนวดหน้าวันละ สามถึงห้า นาทีแบบนี้เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดด้วยนะ ยิ่งช่วยทำให้รูขุมขนกระชับลดเลือนริ้วรอย หน้าจะดูเด็กมากๆ ปลอดภัยไร้สารเคมี
แค่ล้างหน้าถูกวิธีก็บอกลาหน้าแก่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้คนแต่งหน้าเขาไม่ใช้สำลีกันแล้วนะคะ อย่างแรกเลยช่วยลดขยะ อย่างที่สองก็คือไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรด้วยนะคะ ไอเทมดีๆเลิศๆแบบนี้แนะนำให้รีบไปหามาลองกันเลยนะคะ แล้วจะติดใจเลยละค่ะ เขามีขนาดทดลองให้เราด้วยนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ และขนาดปกตินะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาท เขาแถมฟรี เครื่องทำความสะอาดผิวหน้านะคะ แล้วก็ส่งฟรีทุกกล่องเลยละค่ะ